ดีครับท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องฟรีสไตล์ไมวุฒิทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาชมกล้วยลายพรางนะครับ แต่ว่า กล้วยลายพรางต้นนี้มีความพิเศษอยู่ในตัวนะครับ คือเขามีต้นเดียวนะครับ ลำต้นเดียวนะครับ แต่ว่า มียอด3ยอดนะครับ คือทางซ้ายมือที่ผมจับอยู่ด้านนี้ก็คือ1ยอดนะครับ แล้วก็ ยอดกลางนะครับ เลขยอดก็คือเป็นฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะ ในคลิปต่อไปเวลาเขาออกยอดแล้ว ผมจะลงคลิปอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อให้ได้ติดตามรับชมกัน ในคลิปต่อไปนะครับ ลักษณะใบของเขาก็คือจะเป็นรูปใบพายนะครับกล้วยนะ อยู่ที่ว่า ตอนโตขึ้นก็จะ กว้างและก็ยาวมากนะครับ ความด่างที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าด่างเพราะว่า ความแท้นะครับ แต่ว่าเป็นด่างแบบว่า เขาเรียกว่าด่างเทียมนะครับ ใบของเขาก็จะมีลายแบบนี้นะครับ เป็นกล้วยป่านะครับ ชนิดนี้ด้านหลังใบจะไม่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ เป็น สีเขียวอ่อนนะครับ ต้นเดียวมี3ยอดนะครับ พี่ชายผมมาได้มาโดยบังเอิญนะครับ ฝั่งนี้ก็คือยอดหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนี้ก็คือยอดหนึ่งแล้วก็มียอดกลางด้วยนะครับ เป็นกล้วยที่แปลกมากครับ ผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องผมเนี่ยเคยเห็นเคยเจอหรือเปล่านะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยเจอกล้วยต้นเดียว3ยอดนะครับ เพิ่งจะเห็นวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ พี่ชายเขาบอกว่าต้นเนี้ย เขาจะถนอมไว้แล้วก็ ถ้ามีคนขอแบ่งปันก็จะขายนะครับ กล้วย3ยอด แต่ผมบอกว่า รอให้เขาออกยอดมา ยอดละ1ใบก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการลุ้นว่าเป็น3ยอดแท้หรือว่าแค่2ยอดนะครับ แต่เท่าที่ดูตามลักษณะก็จะเป็น3ยอด นี่คือใบยอดที่3นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ยอดกลางแล้วก็ยอดด้านซ้ายมืออีกยอดหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า เขาอาจจะมีความผิด แปลกไปทางพันธุกรรมนะครับ ถึงทำให้กลายเป็นกล้วยสามยอดได้เพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง ฟรีสไตล์ไมวุฒนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับถ้ามียอดออกมาผมจะลงให้ดูอีกคลิปนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ